สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี หากพวกเรากำลังสบายปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทั้งสิ้นอย่าประวิงใดๆให้เราปรบมือพลัน สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนวัดเกาะแก้ว มีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง four five four กริ๊ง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  หางของข้าเสียงไพเราะ ดังสนอก้องกังวาน มีแต่ความสนุกสนาน ทั่วป่านั้นชื่นชมเอ่ย หางกระดิ่งแสดงโดยเด็กชายธรรมนูญหมุดธรรม สอง ฮูก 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 ความรู้คู่ปัญญา ยิ่งไขว่คว้า ยิ่งรอบรู้ ยิ่งอ่าน ยิ่งทำดู จะยิ่งรู้เท่าทันคน ฮูก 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 นกฮูกแสดงโดยเด็กชายฮาซันนิมา สาม ตึก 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 ตึก
แฮ่ เฮ้อ ข้าก็แค่สิงโตฉลาด ไฉนเลยจะมีค่าแก่ป่านี้ ไร้ความหมาย ไม่มีใครเขาใยดี เป็นแค่สิงโตที่ถูกหลงลืม
สิงโตแสดงโดยเด็กชายภานุวัฒน์นาสมวา สี่ แกร แกร
บู
ข้าเนี่ยแหละผู้ยิ่งใหญ่ ใครที่ไหนจะมาเทียบ ข้าจะทำลายมันให้เรียบด้วยความเฉียบแหลมของข้า บู สุนัขจิ้งจอกแสดงโดยเด็กชายสหรัฐจันทา และห้าดิฉันเด็กหญิงขวัญใจจันทา ผู้หาเรื่อง เอ้ย วันนี้พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนวัดเกาะแก้ว จะมาเสนอนิทานเรื่องนกฮูกหางกระดิ่งสิงโตลิงจิ้งจอก งงใช่ไหมล่ะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ในโพรงไม้กลางป่าใหญ่ ที่ที่มีแต่ความสงบสุข มีครอบครัวนกฮูกได้มาอาศัยอยู่อย่างมีความสุข มีพ่อนกฮูกกำลังอ่านหนังสือ ส่วนลูกๆวิ่งเล่นไปมา ส่งเสียงดัง ลูกๆนกฮูกเห็นพ่อนกฮูกอ่านหนังสืออยู่นานแล้ว ก็ไม่เข้าใจว่าพ่อของตนทำอะไร จึงเข้าไปถามพ่อของตนว่า พ่อครับพ่อครับ พ่อทำอะไรนะครับ พ่ออ่านหนังสือนะลูก ทำไมเราต้องอ่านหนังสือล่ะจ๊ะพ่อจ๋า เพราะการอ่านหนังสือเป็นหนทางของการพัฒนาความรู้น่ะสิลูก แล้วเราจะนำความรู้ไปทำอะไรล่ะครับ ดูโทรทัศน์หรือบินเล่นยังสนุกกว่าอีก เมื่อเราเติบโตขึ้น เราก็จะพบเจอปัญหาต่างๆมากมายในชีวิต ความรู้ที่เราเคยอ่านเจอหรือเคยศึกษาเนี่ยแหละ จะช่วยให้เราแก้ไขปัญหานั้นได้เสมอ ลูกๆพยักหน้าอย่างงงๆ เด็กๆ ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ ไปนอนกันเถอะจ้ะ พ่อเขาจะอ่านหนังสือ ครับแม่ แม่ครับแม่ครับ แม่เล่านิทานกล่อมพวกผมหน่อยนะครับนะครับ ได้จ้ะแม่จะเล่าเรื่องราวของคุณปู่ให้พวกเจ้าฟังนะ หลับตาสิจ๊ะ ดีมากเด็กน้อย ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้ว มีสัตว์สองตัวเป็นเพื่อนรักกัน คือเจ้านกฮูกและเจ้างูหางกระดิ่ง นกฮูกอยู่ในนกฮูกอยู่ใน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าไปเดินเล่นด้วยกันไหมไปเดินเล่นด้วยกันไหมไปสิจ้าไปด้วยกัน ทั้งสองตัวนี้เป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่ตัวเล็กๆไม่ว่าจะฝนตกซาซา แดดออกจ้าจ้าหรือมีเรื่องทุกข์ร้อนใดๆพวกมันสองตัวก็จะอยู่เคียงข้างกันเสมอ เจ้านกฮูกเป็นสัตว์ที่ชอบอ่านหนังสือ ไม่ว่าจะตอนไหน กลางวันหรือกลางคืนเจ้านกฮูกก็จะอ่านหนังสือตลอดเวลาจนตาของเจ้านกฮูกโต และมีสีดำเพราะนอนดึกอยู่บ่อยๆจึงมีความรู้มากมายเวลาสัตว์น้อยใหญ่มีปัญหาต่างก็จะมาปรึกษาเจ้านกฮูกอยู่เป็นประจำ ส่วนเจ้างูหางกระดิ่งน่ะเหรอเป็นสัตว์ที่รักความสนุกสนานชอบร้องรำทำเพลงส่งเสียงดังกังวานจากหางกริ๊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 งเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ทั่วไปมีว่างานบวชงานแต่งที่ไหนกริ๊งต่างก็ต้องการให้เจ้างูหางกระดิ่งมาส่งเสียงให้ฟังเสมอกริ๊ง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 ทั้งสองตัวใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจนกระทั่ง ว้าฮ่าฮ่าฮ่าว้าฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าพวกสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยข้าคือสุนัขจิ้งจอกผู้ยิ่งใหญ่จะมาปกครองที่นี่ใครมีปัญหา ถามมาแต่ข้าไม่ตอบว้าฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าป่าสิงโตแก่ของเจ้าน่ะข้าไล่มันออกไปแล้วมันไม่มีทางกลับมาดูแลพวกเจ้าได้หรอกว้า แล้ววันนี้ ข้าอยากกินมะพร้าวอ่อนแสนหวานใครหามาให้ข้าไม่ได้ข้าจะจับมันกินแทนว้าฮ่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 า แฮ่ เมื่อสิ้นเสียงฝูงสัตว์น้อยใหญ่ต่างก็เกรงกลัวเจ้าจิ้งจอกต่างรีบวิ่งไปหามะพร้าวอ่อนมาให้เจ้าจิ้งจอกเจ้านกฮูกและงูหางกระดิ่งก็เช่นกันที่ต้องออกไปหามะพร้าวอ่อนมาให้เจ้าจิ้งจอก งูหางกระดิ่งพูดไปพลางส่ายศีรษะไปพูดว่าพี่ฮูกพี่ฮูกข้ากลัวกลัวเจ้าจิ้งจอกจังเลยถ้าเกิดมันจับพวกเรากินจะทำอย่างไรดีล่ะพี่ฮูกทำไงดีทำไงดีล่ะพี่ฮูก ฮูกฮูกฮูกหรือเราจะต้องไปตามหาท่านสิงโต แล้วช่วยท่านขับไล่เจ้าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ออกไปซะ ได้ได้ได้ไปสิไปสิแล้วทั้งคู่ก็เดินทางตามหาท่านเจ้าป่าสิงโต